มาดูทานุกินะครับสวนป๋าต๋อง ต๋องบอนไซชลบุรี
ทานุกิ
นี่ครับนี่ทานุกิ โอ้โห
ดูทานุกิ
อันนี้คือซากไม้ที่ตายแล้ว ที่ตุยแล้ว นี่มาทำอย่างนี้ป๋าทำนานหรือยังครับเนี่ย ว่าจะ
นี่ 10 กว่าปีแล้ว
ฮะ
หมายจุดนี้10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี โอ้โห
ตัวนี้15-16 ปี น่าจะไม่ถึง
ดูครับซากโอ้โห ทานุกิทั้งนั้นเลย
ทานุกิ
นี่อันนี้ก็ใช่ไหมครับ
โน่นก็ทานุกิ นี่ก็ทานุกิ
ทานุกิ
นี่ก็ทานุกิเนี่ยไปนี่หมด
นี่โอ้
ซุ้มตัวอย่างทานุกิ
ครับทานุกิ
ทานุกิ
นี่ก็ทานุกิ
ทานุกิ
อันนี้อ๋อต้องบอกว่าสวนน้อยข้าง หลังสวนอีกเพียบ
หลังสวนอีก 200-300 ตรงนี้ก็ทานุกิ
ที่เป็นทานุกิ <laughs> นี่ โอ้อันนี้สวย ดูไม่ออกดูไม่รู้เลย
ถ้าไม่ได้บอกทานุกิก็ไม่มีรู้อ่ะ
ครับ อ๋อต้นมันแอบอยู่ข้างหลัง
ครับ
โอ้เยอะเยอะ
ทานุกิไม่บางทีไม่จำเป็นต้องฝัง
ครับ
อันนี้เจ้าแซกโซโฟน
แซกโซโฟนอ๋อแต่ก่อนอยู่ข้างในนู่น
อยู่ข้างใน
เท่มากตัวนี้ ก็สวย แซกโซโฟน นี่อันนี้ <laughs> ทานุกิไหมป๋า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ตัวจริง
โอ้โหดูครับ
นี่ตัวจริง
ต้นจริง โคตรใหญ่ ใหญ่มาก ยอด โอ้
อันนี้
มีหลายรูปทรงอ่ะ
ตกโฟกลิฟต์
ตกโฟกลิฟต์
ยอดหักไปหลายที
อ๋อ โอ้สวย เยี่ยม
เนี่ย
อันนี้ต้นนี้เหมือนทำใหม่เลย
เพิ่ง ทำใหม่
ครับ
เปิดช่องแสงช่องไฟใหม่
อ๋อ
ตัดออกไปเยอะเลยเนี่ยรอยตัดออกไปบานหมด
โอ้โห โล่งเลยเนาะ
เยอะแยะเนี่ยแผลเก่าแผลใหม่ตัด
ครับ
ไล่ทีละตอนละตอน
อืม
โชคดีก็คือของเราอ่ะมันไม้ที่มันแน่น
ครับ
เราเพียงแต่มาเอาออก
อ๋อ เอาออกแค่นั้น
เท่านั้น
โอ้เพียบเลย
อย่าง
เจ้าทำเนียบ
เจ้าทำเนียบเนี่ยบางเลยไหมล่ะ
บางผมมาผมเห็นผมยังตกใจเลยโอ้แต่ว่าต้องเอาออกเยอะ
โอ้ย
เนี่ย
เยอะมากอะแผลทั้งตัวกว่าจะได้โชว์อีกอะ
อ๋อ โอ้โหนี่ครับเจ้าทำเนียบ ก่อนหน้านี้พึบเลย
นู่นไอ้โคนคู่นั่นน่ะ เห็นไหมมันบางกว่าไล่อริยะอีก
เออ
บางกว่าตอนนี้ไปโชว์ไล่อริยะอีกนะ
เอาต้นนี้ใช่ไหมครับที่ไปตอนนั้น
ต้นนี้เห็นไหมนี่ก็บางลงนี่ก็บางลง
อืม
บางหมดอ่ะเปิดให้มันตอนนี้นะคุณสังเกตดูว่าพอคุณมองพวกคุณจะเห็นกิ่งหมดเลย
ครับเห็นทุกกิ่งเลยนะ
มองหน้าทะลุหลังมองหลังทะลุหน้าเลย
อ๋อนี่ครับ นี่ก็ พัฒนาไปเรื่อยนะครับพัฒนาเรื่อยๆไม่หยุด
ไม่หยุด
เนี่ยครับ
คือการเล่นบอนไซอย่าหยุด อย่าหยุดอยู่กับที่
อืม
แล้วก็อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราว่ามัน สวยสุดดีสุดของเราน่ะ
อ่า ครับ
อย่าลืมว่าการเวลามันเปลี่ยน
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาตาม
พัฒนาไปโอ้โหสุดยอดใหญ่มากตอนนี้2 เมตรเหรอป๋า
2 เมตรกว่า
ถึงไหม 2 เมตรกว่า
เฉพาะกระถางก็2 เมตร แต่มันยื่นออกอีก
<laughs> นี่ครับดูเต็มเต็ม เทียบกับป๋าโคตรใหญ่
ตอนนี้อย่างเงี้ยอย่างที่ทำให้ดู
โอ้โหว่า2 เมตรได้2 เมตรกว่า
2 เมตรกว่า
สุดยอด
ใช่ไหม
โอ้เยอะนะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ มาหาป๋า
ไม้ตกก็ หลายต้นคนเก่งนี่ก็เปลี่ยน
มาอัปเดตให้ดู ไม่เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันเดี๋ยวไม้เปลี่ยนทรงเปลี่ยนหน้าไปหมดเลย
เปลี่ยนหมดแล้วเพราะว่าอันนี้ก็เปลี่ยน ก็มา นั่นใหม่
อืม
เปิดช่องไฟใหม่
โอ้โปร่งโล่งหมดเลย
เปิดช่องไฟใหม่หมด
อันนี้ทานุกิไหมป๋า
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้คือตัวจริง
อ๋อ
ไม้ปกติ พวกนั้นก็ไม้ปกติ
เนี่ย
นี่ก็ตกไม้ปกติ
อืม
แต่นี่เดี๋ยวต้องรอเปลี่ยนกระถางอีกที
โอ้โห
อีกพลิก
ต้นเดียวกันเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ค้ำไว้เฉยๆ
อ๋ออ๋อทำไม แปลกๆที่นี่โอ้ไซส์เล็กไซส์อะไรลง
เนี่ยต้นจริง
ก็มีนะ ไม่ใช่มีเฉพาะไซส์ใหญ่
ไอ้ไม้เกาะหินก็เพิ่งดีดมันกลับขึ้นมาทำได้เวลาต้องเอามาทำอันนี้อันนั้นจากลูกเทียน
อันนี้เจ้า อ๋อ ลูกเทียน
ลูกไม้เพาะเมล็ด
ครับ
ตัวนี้เคยอยู่หลังบ้าน
อืม
ตัวนี้จากกิ่งตอน
นี่ครับตกกระถาง เนี่ยไม้ตกกระถางตามที่ครูหมึกบอกนะต้องหันหน้ามาข้างหน้าอ๋อสุดยอดตามหลักเลย
ก็คือเหมือนมังกรอ่ะมังกรต้องออกหางมา
เออ เนี่ยเพียบเลย นี่ไม้จิ๋ว
นี่คือจิ๋ว
นี่โอ้ทานุกิ
ไอ้นี่ทานุกิก็อย่างสูงทานุกินี้ นี่ก็ทานุกิ
โอ้เพียบ
นี่ก็ทำไว้ทานุกิ
นี่ครับหลังสวน
ทานุกิ
อือหือ บรรยากาศโอ้ไม่ได้เข้ามาอัปเดตสักพักหนึ่งแล้ว
นี่ถ้า
ไม้เปลี่ยนทรงแปลกหน้าไปหมดเลย โล่ง
นี่ก็เปิดให้ ทาโนจำได้ก็คือไอ้นี่คือทานุกิ
อืม
เราก็เปิดให้ใหม่
ครับ
เมื่อก่อนช่อมันจะแน่น
อืม ดู
ช่อมันจะแน่น
เพียบเลย
นี่ก็ทานุกิ
นี่เหรอครับ อ๋อนี่ก็ทานุกิ
ตัวอะไรวะ
แทบไม่รู้
เหี้ย แดก มีเหมือนกัน นี่ก็ทานุกิ เนี่ยเมื่อก่อนไม้ทานุกิมันจะเป็นแบบนี้
นี่ อืม
ช่อมันจะแน่นๆใช่ไหม
โอ้โหซากครับ อ๋ออันนี้ทำใหม่หมดเลย
เริ่ม
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ไม่ใช่
นี่วางไว้
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาซอยออก
ครับ
เปิดช่องไฟใหม่อะไรใหม่
อืม
ตัวนี้นั่นทานุกิ
โอ้ นี่ก็ใช่
ทานุกิ นู่นน่ะทานุกิทั้งฝูงเลยแถว
โอ้ เพียบนะครับนี่ อันนู้นก็ใช่หมดเลย
ใช่แต่ไม่ใช่ทานุกินะตัวเนี้ยตัวนี้ตัวจริง
ครับ ตัวจริง
ทานุกิด้านหลังข้างหน้าไปวนหนึ่งคุ้มนู้นคุ้มนู้นคุ้มนู้น
โอ้โหต้นใหญ่มาก ทานุกิโอ้ต้นนี้ถ้าจบมาจะสวยมากเลยนะ
ตัวนี้สวยมากตัวนี้เลียนแบบไม้ของไอ้เจนนี่
เออ
นู่นกับทานุกิ
โอ้นู่นครับ
ทานุกิ
ทานุกิทั้งนั้นเลยนะครับเต็มไปหมดเลย
นี่ก็ทานุกิ
นะครับเนี่ยนะ
ป่าทานุกิเนี่ย
โอ้โห ป่าทานุกิ
ใช่
อ๋อ
เอาซากเทียนนอนแล้วก็ลูกเทียนหยอด
ครับ
แน่นหมดเลยเห็นไหม
อืม
มาดูดิ เห็นไหมแน่นหมดแล้ว
แน่นหมดเลย แสดงว่าต้องหลายปีมากนะป่ะ
อย่างนี้พวกนี้ก็เป็นปีๆแล้วนั่นขึ้นโค้งมา
โอ้โห โคตรโหด
ทานุกิ
อันนี้ทานุกิ
ในอนาคตถ้าจะโหดเลยนะนู่น
โอ้โห ดูครับ ไอ้ข้างในยังมีอีกเพียบเลย
นี่มังกรดำมึงมันน็อก
อ๋อ
มันโดนชน
โอ้โห ต้นนี้ทานุกิแล้วป่ะ ดูเทียบกับป่านะครับต้นใหญ่มากเลย
หน้ามันอยู่ข้างนี้
อ๋อ
นี่ด้านหลัง
นี่หลังไม้ นี่ครับโอ้มังกร
นี่เจ้ามังกรมันโดน
ซากโคตรสุดเลยต้นนี้
รถบรรทุกไป
เนี่ย
ซากนี่เมื่อก่อนมันตั้งอยู่บ
อืม
นเปใช่ไหมบนจานเปใช่ไหม
ครับ
นี่เราบีบมันเข้ามา
อ๋อ
จากตอนนั้นเราอยู่กระถาง2 เมตร แล้วตอนนี้เราบีบมาอยู่เหลือ
เอ๊ะต้นมังกรที่อยู่ข้างหน้านั่นเหรอครับ
กับ มังกรดำอ่ะ
โอ้เอ้ยมันเปลี่ยนไปนะ
มันเปลี่ยนนี่มันน็อก
น็อก
มันโดนรถชนไง
อ๋อ
มันตกไปลากมันขาด
โอ้โหน่าเสียดายมากดูสวยมากนะ ดู มันธรรมชาตินะครับเนี่ย มันบิดเองอย่างนี้เลย
แต่เราก็มาแก้ไงแก้โดยที่ สร้างใหม่
อืม
สร้างเอาทานุกิมาทำ
ครับ นี่เพียบ
แต่ก็มีไม้แตกเห็นไหมเนี่ย ป่ารากเดียว
ป่ารากเดียว
<laughs>
นี่ครับเอามาอัปเดตให้ดูนะครับไม่ได้ แวะเข้ามา
นานมาก
สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลย ไม้เปลี่ยนทรงแปลกตาไปหมดเลย นี่ครับ ก็ไม่หยุดพัฒนานะครับ พัฒนาเรื่อยๆนะครับ ทั้งรูปทรง
ไม่หยุดพัก
ไม่หยุด
เขาเรียกว่าไม่หยุดพัก มีอะไรดีก็คิดไปเรื่อยๆเพิ่มทักษะตัวเองไปเรื่อยๆมันไม่มีจบครับไม้เขาสอนเราทุกวัน
มันไม่มีจบใช่ไหมป๋า ไม่มีจบนะ
ไม้เขาสอนเราทุกวัน ไม้ช่วงนี้
นนก็ใช่ ทางนี้ไซส์
ตกสวยๆน่ะ
โอ้โหเนี่ยครับ ตกสวยๆเพียบเลย เยอะมาก นี่ต้นสวยๆเลยนะนี่ ยอดนี่โอ้ต้นอ๋อต้นนี้อยู่นี่
ตัวนี้อยู่นี่
สวยมากนะต้นนี้ <laughs> มันบิด อันนี้ต้นจริงนะป๋า
ต้นจริง พวกนี้แหละคือครูเนี่ยมันก็คือ ครูที่ทำให้เราทำทานุกิ
ครับ
เพราะพวกนี้เนี่ยเซลล์มันเหลืออยู่แค่นี้นะ
อันนี้ต้นจริงเหรอครับ
ต้นจริง
อ๋อ
นี่ต้นจริงนะไม่ใช่แอบ
อ๋อ
นี่คือต้นจริงเห็นไหมถึงเวลาน่ะเซลล์ก็หนี
ครับ อ๋อหนีจากต้นนะ
เซล ล์ก็หนีแผลต้น นะไม่ใช่ทานุกิหลายคนนึกว่าทานุกิไม่ใช่
สวย อ๋อ นี่ครับ มาอัปเดตให้ดู
ทานุกิน่ารักน่ารักกันเลย
โอ้สวย อันนี้สวย เนี่ย <laughs> มีทุกไซส์นะ
เนี่ยนี่ทานุกิ
นี่ก็ทานุกิ
นี่ก็ทานุกินู่นก็ทานุกิ นู่นก็ทานุกิ
ทรงแปลกๆดูดิ
นู่นก็ทานุกิ
โอ้ป๋าเริ่มทำทานุกิเยอะมากเลยนะ
นู่นก็ทานุกิ อย่างนี้หน้าม้าอยู่นี่
เอาหน้ามาอยู่ทางนี้
นี่เนี่ยตัวนี้หน้าม้าอยู่นี่
โอ้โหดูลายครับ ยอด ดู
นี่ทานุกิ แล้วนี่กำลังสร้าง
นี่ครับกำลังสร้างเพียบเลยนะครับ
นี่ก็ทานุกินู่นก็ทานุกิ
อยู่ที่สวนป๋าต๋องชลบุรีนะครับใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ จับพิกัดสวนต๋องบอนไซชลบุรี พามาถึงแน่นอนครับ
นี่ ไปดูทานุกิต้นเก่งอ่ะ